Oh, let's be honest, senor. Plain folks like me ain't got aspirations of being as good as Jesus Christ.
แซมก็บอกว่าเออฉันจะพูดกับเธอตรงๆแล้วกันนะซินยอร่า คนธรรมดาอย่างฉันน่ะไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะทำตัวให้ดีงามเหมือนกับจีซัสคริสต์หรอกนะ
Ain't he supposed to be a forgiving sort anyway? Uh, let's just get back to what you were saying.
ไม่ใช่ว่าเขาควรจะเป็นหนทางแห่งการให้อภัยพวกเราอะไรประมาณนั้นหรอ อ่ะเดี๋ยวกลับมาพูดกันถึงเรื่องที่คุณกำลังพูดถึงต่อดีกว่า
I have always known we must master ourselves and our baser instincts. Virtue must triumph over vice.
อิซาเบลล่าก็บอกว่าฉันรู้มาเสมอว่าเราควรจะฝึกฝนตัวเราแล้วก็สัญชาตญาณภายในของพวกเราให้ดีขึ้นความดีงามต้องมาก่อนอืมถูก statement เอ้า ไม่ใช่แฮะ
You know, there have been many entities over time that have tried to control humanity. They have all failed, and the Signora would do well to remember it.
อันโดมาโคก็มาดึงสติว่ารู้ไหมมันมีจิตวิญญาณมากมายหลากหลายนะที่พยายามมาควบคุมเหล่ามนุษย์แต่พวกนั้นก็ล้มเหลวกันทั้งหมดแล้วซินยอร่าคนนี้ก็ควรจะระลึกถึงเรื่องนี้ด้วยโอเคถ้าอย่างนั้น
I have always known we must master ourselves and our baser instincts. Virtue must triumph over vice.
เป็น control fallacy
You've been around a while, Senora. In all that time, when have we mastered ourselves and our baser instincts?
แซมก็ถามแซะเลยในเมื่อคุณก็อยู่มาสักพักแล้วนะซินยอร่าจากช่วงเวลาทั้งหมดที่คุณอยู่มาเนี่ยมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยพัฒนาตัวเองกับสัญชาตญาณภายในของพวกเราได้ตอนไหนกันเหรอ
Not a single day. Men especially have no bottom to their depravity.
อิซาเบลล่าก็บอกว่าไม่มีสักวันเลยที่เป็นอย่างนั้นอ้าวแต่ฟังดูเหมือนเจเชื่ออย่างนี้มาโดยตลอดโดยเฉพาะพวกผู้ชายน่ะไม่มีก้นบึ้งของความไร้ศีลธรรมด้วยซ้ำ
Uh, all right, fair enough. So us fellas have disappointed you every day for a few hundred years, right?
แซมก็รู้สึกเอิ่มๆแต่ก็สรุปไปก่อนโอเคก็แฟร์ดีถ้าอย่างนั้นพวกเราทุกคนก็ทำให้คุณผิดหวังในทุกๆวันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วใช่ไหม
Ain't that proof that nothing you do is gonna change that?
ไม่ใช่ว่านี่มันเป็นหลักฐานสำคัญเลยเหรอว่าไม่ว่าคุณทำอะไรไปมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงตรงนี้ได้
An evil thought, Mister Samuels, but true, I concede.
อิซาเบลล่าก็ตอบกลับว่าช่างเป็นความคิดที่เลวร้ายอะไรอย่างนี้นะมิสเตอร์แซมูเอลแต่ไอที่เธอพูดมาก็ถูก
We're in agreement then. It's a little bit of a control fallacy to think that's gonna change 'cause of you.
แซมก็เสริมว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เห็นตรงกันแล้วนะมันมีความคิดของ control fallacy ปนอยู่นิดหน่อยกับการที่คุณคิดว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปเพราะตัวคุณ
Well, let's keep going.
อ่ะ เรามาคุยกันต่อดีกว่า
I have always known that the earthly lives we lead are disgusting, and only war and death can come of them.
อิซาเบลล่าก็พูดต่อว่า ฉันรู้มาโดยตลอดเลยนะว่าชีวิตในการอยู่บนโลกเนี้ยมันน่าขยะแขยงเหลือเกิน มันมีแค่สงครามและความตายเท่านั้นแหละที่ที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด
Now, hold up just a sec there, cowpoke. You really think all we can do is sow death and destruction?
แซมก็ทักแซะขึ้นมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่เธอคิดจริงๆเหรอว่าสิ่งที่พวกเราทำได้มีแค่ความตายแล้วก็การทำลายสิ่งอื่นๆเท่านั้นเอง
I do not poke cows. Do I look like a farmer?
อิซาเบลล่าก็ไม่พอใจที่เราเรียกเขาว่าคาวโป๊ก ฉันไม่ไปสะกิดวัวหรอกนะ ฉันดูเหมือนชาวนาหรือไง
Come on, Senora. You've been alive to see what? fifteen, twenty billion people live and die?
แซมก็ดึงกลับมาให้เข้าเรื่องใหม่ โอ้ยซินยาล่า นี่คุณมีชีวิตอยู่แล้วเห็นคนประมาณสิบห้าถึงยี่สิบพันล้านคนมีชีวิตแล้วก็ตายไปเนี่ยนะ
You really saying death and destruction is all each and every one of them ever amounted to?
นี่คุณจะพูดจริงๆเหรอว่ามีแค่ความตายและการทำลายล้างเท่านั้นที่มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้
Well, perhaps not individually, but as an immortal I look at the greater arc of history.
อิซาเบลล่าก็ปฏิเสธนิ่มๆ <laughs> ก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว แต่ว่าในฐานะผู้ที่เป็นอมตะแล้ว ฉันว่านั่นก็เป็นประวัติศาสตร์ซะส่วนใหญ่อะ
Well, most of us ain't looking to contribute to the greater arc of history, but that don't mean life's pointless.
แซมก็พยายามขัดขัดขึ้นมา เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่น่ะไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทุ่มเทให้กับหน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่หรอกนะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตมันไม่มีค่า
<laughs> That's some Nosferatu thinking, I'll tell you what. But let's continue.
การคิดอย่างนั้นอ่ะมันก็เป็น Nosferatu thinking แต่ว่าเราก็มาคุยกันต่อเถอะ
I have always known the people have become fat and lazy, and living within the Garden of Eden is impossible in such a state.
อิซาเบลล่าก็เสริมไปอีกว่าฉันรู้มาโดยตลอดแหละว่าพวกมนุษย์น่ะอ้วนแล้วก็ขี้เกียจซึ่งการที่จะไปดำรงชีวิตอยู่ในสวนอีเดนน่ะไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนี้ได้อืม Nosferatu thinking อีกปะอ้าว ไม่ใช่
Our esteemed client is very good at coming up with names for others, isn't she? Perhaps you can call her out on this behavior.
อาโนมาโคก็มาเตือนสติอีกครั้งว่าตอนเนี้ยผู้รับบริการของเราอ่ะกำลังมีชื่อเรียกที่จำกัดคำนิยามของคนอื่นๆอยู่ เราควรจะดึงสติเธอเรื่องนี้สักหน่อย โอเค โอเค
I have always known the people.
งั้นก็เป็น labeling
Sounds to me like you're coming up with labels for kicking people out of the Garden of Eden.
แซมก็บอกว่าสำหรับผมอะมันฟังดูเหมือนคุณกำลังตีตาให้กับการดีดผู้คนออกจากสวนอีเดนนะ
Is that all we amount to? Fat and lazy?
พวกเรามีคุณค่าแค่นั้นเองเหรอ อ้วนแล้วก็ขี้เกียจอะ
Look around your own country, boy. Look at me. See my disgusting rolls and saggy features.
อิซาเบลล่าก็แย้งขึ้นมาแบบตั้งใจจะดึงสติแซมซะหน่อย พ่อหนุ่มนายก็แหกตาดูประเทศของตัวเองซะสิ ไม่งั้นก็ดูฉัน ดูเนื้อตัวส่วนที่ห้อยย้อยของฉันนี่สิ
Would you let me into the Garden of Eden?
ถ้าเป็นเธอจะยอมให้ฉันเข้าไปในสวนอีเดนไหม เอ๊ะ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอคุณเจ๊
Well, sure, why the heck not?
แซมก็บอกเออ ก็เข้าสิ แล้วทำไมไม่ให้เข้าอ่ะ
I am glad you are not the gatekeeper then.
ว้ายป้าอิซาเบลล่าก็แซะเราอีกแล้ว ถ้างั้นฉันก็ดีใจนะที่นายอ่ะไม่ใช่คนเฝ้าประตู
You rather have a gatekeeper who wouldn't let you in? Listen, senora, you gotta go easy on yourself with them labels.
แซมก็ตอบกลับไปว่านี่คุณอยากจะเจอกับผู้เฝ้าประตูที่ไม่ยอมให้คุณเข้าไปสวนอีเดนแทนหรือไงเนี่ย ฟังนะซินยอร่า คุณควรจะผ่อนปรนความกดดันที่มีกับตัวเองตรงนี้ซะหน่อย
Well, let's keep talking, though.
อ่ะ เราคุยกันต่อดีกว่า
I have always known we should act with dignity if we would take our place at God's side once more.
อิซาเบลล่าก็เสริมต่อว่า ฉันรู้มาโดยตลอดว่าพวกเราควรจะทำตัวให้มีเกียรติ ถ้าเกิดว่าพวกเราต้องการจะกลับไปสู่ข้างกายพระเจ้าอีกครั้ง เป็นชูสเตทเมนต์
I think this here's the meat of it, senora. The filet mignon.
แซมบอกว่า อ่ะ ผมว่าใจความสำคัญที่คุณพูดมันอยู่ตรงนี้แหละซินยอร่า
I fear your French is even worse than your Italian.
อิซาเบลล่าก็แซะแล้วกลับว่า การพูดภาษาฝรั่งเศสของเธอเนี่ย มันแย่ซะยิ่งกว่าภาษาอิตาเลียนที่เธอพยายามพูดซะอีก
Here's the thing, senora. Who came up with all them shoulds that'll take you to God?
แซมก็บอกว่าคืออย่างนี้นะซินยอร่า ใครกันที่เป็นคนตั้งธงว่าควรจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ เพื่อที่จะนำพาคุณไปสู่พระเจ้า
Why, the greatest thinkers of history that I studied in my youth. Plato, Aristotle, Cicero, Aquinas.
อิซาเบลล่าก็บอกว่า อ้าว ทำไมล่ะ ก็นักคิดส่วนใหญ่ของประวัติศาสตร์ ที่ฉันศึกษาในสมัยที่ฉันยังเยาว์วัย เขาก็คิดอย่างนี้กันทั้งนั้น ทั้งเพลโต อริสโตเติล ซิเซโร อควินัส งั้นแปลว่าเราต้องกลับไปย้อนด่าคนพวกนี้ใช่ไหม
Sounds like a bunch of dead guys to me. They really had it all figured out way back when, huh?
แซมก็บอกเอ๊ะฟังดูเหมือนเป็นชื่อคนตายหลายคนเลยเนาะ แล้วพวกเขาทั้งหมดที่เธอพูดถึงเนี่ยหาทางกลับไปสู่พระเจ้าได้ไหมในตอนนั้น
Well, of course not. How foolish do you think me?
อิซาเบลล่าตั้งท่าจะเถียงแล้วว่าฉันเออออกก็ไม่อะ นี่เธอคิดว่าฉันโง่ขนาดไหนเนี่ยอ่าแสดงว่าเจ๊แกเริ่มรู้ตัวแล้ว
<laughs> Not at all, Senora. Just questioning where all them shoulds are coming from. But let's keep going.
แซมก็บอกว่าเอ้ยผมไม่ได้คิดว่าคุณโง่เลยนะซินยอร่าผมแค่พยายามตั้งคำถามน่ะว่าไอ้สิ่งที่ถูกที่ควรเหล่านี้มาจากไหนแต่ว่าเราก็มาคุยกันต่อเถอะ
So you think you are so very clever, do you, boy? That by pointing out my distortions you have won?
อิซาเบลล่าก็ถามแซะเรากลับมาเฉยเลยงั้นเธอคิดว่าเธอฉลาดมากนักสินะพ่อหนุ่มสำหรับการที่ชี้นิ้วบ่งบอกว่า cognitive distortion ของฉันอันไหนเป็นแบบไหนน่ะ
That is where you are truly the fool. I already know how wrong I have been, that I have been chasing an impossible fiction all my life.
เอ้าเจ๊อิซาเบลล่าแกก็ตอบว่าไอ้ที่เธอคิดว่าเธอดีนั่นน่ะแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเป็นคนโง่เจ้าหนูฉันรู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาฉันน่ะคิดผิดขนาดไหนฉันรู้ว่าฉันน่ะกำลังวิ่งไล่ตามกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มาตลอดชีวิตของฉัน
Indeed, I now believe that even if we did follow the pathway to God, once we reach the end, we would discover that he, too, was a work of fiction.
ความจริงแล้วอะนะฉันก็เชื่อด้วยว่าถึงแม้ว่าพวกเราจะได้ไปตามเส้นทางของพระเจ้าจริงเมื่อเราทั้งหมดไปถึงจุดจบแล้วเราก็จะได้ค้นพบว่าตัวพระเจ้าเองก็เป็นแค่เรื่องแต่งเหมือนกันอ้าวแล้วเจ๊จะเศร้าซึมทุกข์ๆกับตัวเองไปเพื่ออะไรคะ
When I say God, I mean goodness, propriety, intelligence. God himself is a lie.
เมื่อฉันพูดถึงพระเจ้านะฉันหมายถึงความดีงามความรุ่มรวยอุดมสมบูรณ์ความฉลาดแต่ตัวพระเจ้าเองน่ะเป็นเรื่องโกหก
I see. So you've lost your faith.
โอ้โหกว่าจะเข้าเรื่องแซมก็เลยสรุปสั้นๆว่าอ๋อเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณสูญสิ้นศรัทธาสินะ
Yes, it has crumbled to dust, much like myself in this fat, wretched old body.
อิซาเบลล่าก็ยอมรับแม่กว่าเจ๊แกจะยอมรับอ้อนไปอ้อนมาจริงๆเลยใช่ความเชื่อทั้งหมดที่ฉันเคยมีอ่ะมันพังทลายลงกลายเป็นเศษฝุ่นไปแล้วเหมือนกับตัวฉันที่ทั้งอ้วนและแก่และโทรม
Beauty and truth are lies. Ideas developed by ugly men to justify their existence.
ความงดงามและความจริงแท้นั้นก็เป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเลย เป็นความคิดที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยเหล่าผู้ชายน่าเกลียดเพื่อให้เหตุผลของการมีตัวตนอยู่ของพวกเขา
While we occupy ourselves chasing those ideals, they create space wars to leech our money and our vitality.
ในระหว่างที่พวกเรากำลังยุ่งอยู่กับการพยายามไล่ตามความคิดเหล่านั้น พวกมนุษย์ก็สร้างหนังเรื่อง Space War ขึ้นมา เพื่อดูดเงินและเวลาชีวิตของพวกเราไป
And to think they call me judgmental while they created the false ideal to judge against.
แล้วคิดดูนะ พวกเขาอะเรียกฉันว่าช่างตัดสิน ทั้งทั้งที่พวกเขาก็สร้างอุดมคติเพ้อฝันขึ้นมาเพื่อตัดสินคนอื่นๆเหมือนกัน
You don't think I'm judgmental, do you, boy?
เธอคงไม่คิดว่าฉันช่างตัดสินนักหรอกจริงไหมพ่อหนุ่ม เอ่ออ่ะอ่ะอ่ะตกลงไปก็ได้ <laughs> เออออไปก่อน
Uh, I wouldn't put it that way exactly.
แซมก็เอิ่มเอิ่มนิดนึงบอกว่าเออผมคงไม่พูดอย่างนั้นหรอกนะ
Uh, Besides, I ain't gonna call you names. In fact, that's where I think I want to challenge you.
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่คิดว่าผมจะเรียกคุณด้วยชื่อที่จำกัดนิยามเหล่านั้น ความจริงแล้วนี่มันเป็นส่วนที่ผมอยากจะท้าทายคุณสักหน่อย
Senora, <laughs> I think the person you're judging more than anyone is yourself.
ซินยอร่าผมคิดว่าบุคคลที่คุณตัดสินมากกว่าคนอื่นๆอ่ะก็คือตัวคุณเอง
I know you got raised with all them high ideals, so of course you're getting disappointed when nobody can reach them.
ผมเข้าใจนะว่าคุณถูกเลี้ยงดูและเติบโตมาด้วยอุดมคติอันสูงส่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นคุณถึงได้รู้สึกผิดหวังเหลือเกิน เมื่อไม่เห็นว่ามีใครสามารถทำตามอุดมคติเหล่านั้นได้เลย
That's some heavy pressure, not just on them, but on yourself.
ซึ่งนั่นก็เป็นความกดดันอย่างรุนแรงเลยแหละ ไม่ใช่แค่กับพวกเขาเหล่านั้นนะ แต่กับตัวคุณเองด้วย
I'd ask yourself what all that pressure's doing for you. Is it bringing you any satisfaction?
ผมจะถามคุณนะว่าไอ้ความกดดันเหล่านั้นน่ะมันทำอะไรให้คุณบ้าง มันทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจกับอะไรบ้างไหม
We can't always control what things are gonna be.
เพราะเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกได้หรอกนะ
This is not acceptable.
อิซาเบลล่าก็เถียงอีกว่านี่มันรับไม่ได้เอ่อเป็นอะไรอ่ะ Not for thinking ไหม
Hold on, I know this one. What the heck she mean it's unacceptable to not be in control all the time?
อ้าวคราวนี้แซมดึงสติตัวเองได้เฉย เฮ้ย ฉันรู้จักอันนี้ สิ่งที่เธอพูดว่ารับไม่ได้น่ะหมายถึงการที่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้ตลอดเวลา
Say that again, Senora?
Control Fallacy
I got some bad news for you, Senora. None of us really has the power to change the world on our own. <laughs> Not even a clever lady like yourself.
แซมก็เสริมไปอีกว่า ผมมีข่าวร้ายให้คุณนะซินยอร่า พวกเราไม่มีใครเลยที่จะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ไม่แม้กระทั่งผู้หญิงฉลาดอย่างตัวคุณเอง
I suggest we start working on ways of helping you find a way to accept the world for what it is.
ผมจะแนะนำให้พวกเราเริ่มด้วยการพยายามตามหาหนทางที่จะช่วยให้คุณยอมรับโลกใบนี้ได้อย่างที่มันเป็นละกัน
But the world is base and unworthy.
แต่ว่าโลกใบนี้มันต่ำต้อยแล้วมันก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะ
Remember that term I told you about? Nosferatu thinking? You're gonna strip all the color out of the world if you keep doing that.
แซมก็ดึงสติเจ๊แกนิดนึงด้วยการพูดถึงว่าจำสิ่งที่ผมบอกคุณเรื่อง Nosferatu Thinking ได้ไหม คุณกำลังจะทำให้โลกเนี้ยหมดสีสันไปนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อย
<laughs> The world's a lot more than just base and unworthy.
ๆ โลกนี้มันเป็นอะไรได้มากกว่าสิ่งที่ต่ำต้อยและไม่คู่ควร
Nosferatu thinking. I am not used to having my own thoughts thrown back at me.
อิซาเบลล่าก็น่าจะยอมแหละ Nosferatu Thinking เหรอ ฉันอะไม่คุ้นชินเลยกับการที่ความคิดของฉันโดนสะท้อนย้อนกลับมาหาฉันแบบนี้
Well, that's why you're here, ain't it?
แซมก็บอกว่าเออก็นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณมาที่นี่ใช่ไหมล่ะ
I ain't gonna help you change the world, Senora. All I can do is help you find some other perspectives.
แล้วแซมก็บอกว่าผมจะไม่ช่วยคุณในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้นะซินโยล่าสิ่งที่ผมทำได้ก็มีเพียงแค่การช่วยให้คุณมีมุมมองอื่นๆเท่านั้นแหละ
I suppose there is a certain simpleton's wisdom in the way you speak.
อิซาเบลล่าก็อืมฉันว่านั่นก็เป็นความชาญฉลาดอย่างหนึ่งที่คุณกำลังพูดถึง
Thanks, I guess.
เออก็ถ้างั้นก็ขอบคุณแล้วกันที่ชม
Very well, boy. I will consider what you have said. We will meet again in exactly four weeks. Do we have an understanding?
อิซาเบลล่าก็บอกว่าอ่ะทำได้ดีมากพ่อหนุ่มเดี๋ยวฉันจะไปคิดดูเกี่ยวกับเรื่องที่นายพูดถึงนะเดี๋ยวเจอกันในอีกสี่อาทิตย์ข้างหน้า
Yes, indeedy, Senora.
แซมก็โอเคครับ
Ugh. Please learn to speak properly by then.
อิซาเบลล่าก็อีอีกแล้วอิซาเบลล่าก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวช่วยเรียนรู้วิธีจะพูดคำว่าซินโยล่าให้ถูกต้องด้วยละกัน
Well done, Samuel.
อ่ะแล้วเจ๊แกก็หนีไป
I believe you handled Signora d'Este quite well.
อโนมาโคก็กลับมาทำได้ดีมากซามูเอลฉันว่านายรับมือกับซินยอร่าเอสเจได้ดีเลย
You kidding? That lady straight up hates my guts.
แต่แบบเอิ่มนี่นายล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยมันก็เห็นกันอยู่ชัดๆว่าผู้หญิงคนนั้นเกลียดฉันมาก
Samuel, if Isabella d'Este hated your guts, she would not be shy about telling you so.
อโนมาโคก็บอกว่าซามูเอล ถ้าเกิดอิซาเบลล่าเนี่ยเกลียดนายจริงๆแล้วก็ฉันคิดว่าเขาก็คงไม่เขินอายหรอกกับการที่จะบอกนายตรง
That I believe.
ๆอ๋อเรื่องนั้นฉันเชื่อเลยแหละ
The older we get, the harder it is to gain a different perspective. Have patience. We are not all as wise as Samuel Walls.
อโนมาโคก็บอกว่ายิ่งเรามีอายุมากขึ้นเท่าไหร่อ่ะมันก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้นแหละที่เราจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปในเรื่องต่างๆอดทนสักหน่อยเถอะไม่ใช่พวกเราทุกคนที่ฉลาดเหมือนซามูเอลวอลส์
Guess it's just that simpleton's wisdom, as the Senora called it.
แซมบอกว่าฉันว่านั่นก็คงเป็นความชาญฉลาดอย่างหนึ่งอย่างที่ซินยอร่าเรียกมันอย่างนั้นละมั้ง
Do not adopt her labels, Samuel. I will not stand for it.
อันโนมาโคบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเอาการตีตาของเธอมาใช้กับตัวเองสิซามูเอลฉันจะไม่ยอมให้นายทำอย่างนั้นหรอกนะ
I know she was a challenge, but you rose to it as I knew you would.
ฉันรู้นะว่าเธอจะเป็นความท้าทายระดับหนึ่งเลยแต่นายก็จัดการกับมันได้ดีเหมือนอย่างที่ฉันคิดว่านายจะเป็น
I think you deserve a night of hard drinking. What do you say?
ฉันว่านายควรจะไปดื่มให้เต็มที่ได้แล้วล่ะ
You don't need to tell me twice.
แซมก็ยอมรับเลยว่าอืมเห็นด้วยเลย
All right, Andy. I'll see you later then.
เอาล่ะแอนดี้ถ้างั้นเดี๋ยวไว้เจอกันทีหลังเนาะ
Indeed, Samuel. Enjoy yourself. Excellent work tonight.
อาโนมาโคก็ตอบรับแล้วก็ให้แซมไปใช้เวลากับตัวเองคืนนี้ทำได้ดีมาก
Rest in peace.
ไปพักผ่อนเถอะ
Dang, I think that's enough abuse for one night. I could use a drink and a quiet night.
อ่ะแล้วแซมก็ลงมาข้างล่างเอาล่ะฉันว่าคืนนี้ฉันโดนทารุณกรรมมามากพอแล้วเดี๋ยวฉันว่าฉันไปดื่มกับหาอะไรเงียบๆทำดีกว่า
Hey, cowboy. Why the long face?
คริมสันก็ทักว่าอ้าวพ่อคานบอยหนุ่มทำไมหน้ายู่อย่างนั้นล่ะ
<laughs> I used to say the same thing to my princess.
แล้วแซมก็เออฉันเคยพูดอย่างนี้เป๊ะเลยกับเจ้าหญิงของฉัน
Your daughter.
คริมสันก็ถามว่าหมายถึงลูกสาวเธอเหรอ
My horse, actually. She never really understood the joke, but I still like telling it to her.
แซมบอกว่าคือที่จริงเป็นม้าของฉันเองน่ะ <laughs> เธอก็ไม่ค่อยเข้าใจกับมุกตลกหรอกแต่ว่าฉันก็ชอบเล่าให้ม้าของฉันฟังอยู่ดี
You didn't answer my question, gunslinger. What's got you down?
คริมสันก็บอกว่าแต่เธอยังไม่ตอบคำถามเลยนะพ่อหนุ่มอะไรทำให้นายหดหู่นักล่ะ
Oh, I just finished up with my second client. She gave me a tongue lashing to remember her by.
แล้วแซมก็เล่าให้ฟังว่าฉันเพิ่งคุยกับผู้รับบริการคนที่สองของฉันมาซึ่งหล่อนก็ลิ้นคมปากจัดปากคมสุด
You ever talk to someone who's so educated and refined that they make you feel like a space alien?
แล้วแซมก็ถามคริมสันต่อว่าเธอเคยคุยกับใครสักคนที่มีการศึกษาดีแล้วก็สูงส่งจนพวกเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอเป็นเอเลี่ยนจากนอกอวกาศไหมล่ะ
Only everyone I ever met in law school, at least until I learned to speak their language.
คริมสันก็เล่าให้ฟังว่าก็เคยเจอนะกับทุกคนที่ฉันเจอเคยเจอตอนที่ฉันไปเรียนกฎหมายอยู่น่ะอย่างน้อยก็จนกระทั่งฉันได้เรียนรู้ที่จะพูดภาษาเดียวกับพวกเขา
You're a lawyer?
แซมก็อึ้งๆหน่อยอ้าวนี่เธอเป็นทนายเหรอเนี่ย
Was, and no, I wasn't the blood-sucking kind before you start with the vampire jokes. Just a wide-eyed D C do-gooder.
คริมสันก็บอกว่าฉันก็เคยเป็นนะโอ้แต่ฉันก็ไม่ใช่ทนายหน้าเลือดหรอกนะพูดดักไว้ก่อนที่นายจะเล่นมุกตลกแบบแวมไพร์ก็แค่ทนายจากดีซีที่พยายามทำความดีน่ะ
But I get what you're talking about. People can use language like a membership card. You don't speak the lingo, you don't get in.
แต่ฉันเข้าใจในสิ่งที่เธอจะสื่อนะผู้คนสามารถใช้ภาษาเป็นเหมือนกับบัตรสมาชิกสมาคมถ้าเกิดว่านายไม่พูดภาษาเดียวกันนายก็ไม่ได้เข้าพวก
Well, that's just what I mean. I just ain't sure I've got the lingo for a five hundred year old high society Renaissance woman.
นั่นแหละฉันจะสื่อเลยฉันไม่แน่ใจนักว่าฉันสามารถพูดภาษาเดียวกับผู้หญิงเรเนซองส์ชั้นสูงเมื่อห้าร้อยปีที่แล้วได้
Well, how do you think your session went? Think she heard you?
แล้วคิมสันก็ถามว่าเออแล้วเธอคิดว่าที่เธอคุยไปเป็นไงบ้างเธอยอมรับฟังนายบ้างไหมอืมมองโลกในแง่ดีแล้วกันก็คิดว่าเขาก็รับฟังเราอยู่
Well, uh, she did say that I'd given her some stuff to think about. And to tell the truth, she seemed kinda embarrassed about that.
แซมก็เล่าว่าเออคือหล่อนก็ยอมรับนะว่าฉันได้ให้อะไรบางอย่างให้เธอกลับไปขบคิดถึงซึ่งถ้าพูดเรื่องนี้กันตรงๆเธอก็ดูอับอายอยู่กับเรื่องนั้นไม่ใช่น้อย
So what? If she heard you, I'd take the W, cowboy.
คิมสันก็อ้าวแล้วไงล่ะถ้าเกิดว่าเขารับฟังเธอฉันว่านั่นมันก็วิเศษแล้วนะพ่อคาร์บอย
Take the W? What, the wagon?
อันนี้แซมก็ถามเกี่ยวกับคำพูดของคิมสัน Take the W ก็คือ W ในที่เนี้ยหมายถึงอะไรลังขนสินค้าเหรอ
The win, Gramps. Maybe she isn't gonna relate to you, but that doesn't mean she can't hear you.
คริมสันบอกว่า W อ่ะย่อมาจากคำว่า win สิเพราะหนุ่มถึงแม้ว่าเธออาจจะไม่ได้รู้สึกเกี่ยวพันกับนายแต่ไม่ได้แปลว่าเธอจะไม่ได้ยินนายซะหน่อย
<laughs> You're probably right. I guess I'll take the W. And while you're at it, I'll take some B too. Uh, that's blood, see?
อ่ะแซมก็มาพูดภาษาเดียวกับคิมสันให้มากขึ้นด้วยการบอกว่าเออฉันว่าเธอก็น่าจะพูดถูกแล้วแหละถ้างั้นฉันก็จะยอมรับไอ้ตัว W นั้นไปละกันแล้วฉันก็ขอ B ด้วยได้ไหมหมายถึงบัตรหมายถึงเลือดน่ะ
What are you in the mood for? Men? Women? Something a little more off the beaten path?
แล้วคริมสันก็เลยถามว่า แล้วเธออยากกินอะไรล่ะ เลือดของผู้ชายหรือว่าผู้หญิง หรือว่าอะไรที่มันแตกต่างมาจากนั้น
I think I'll have some takeaway tonight. What have you got?
แซมก็บอกว่าฉันว่าฉันน่าจะอยากออกไปดื่มข้างนอกนะเธอมีอะไรบ้างล่ะ
Here, try this. Should put some color in those cheeks.
คริมสันก็นี่ฉันมีอันนี้มาให้ น่าจะทำให้แก้มเธอขึ้นสีได้แหละ อย่างนี้มันคืออะไร
<laughs> You really ain't squeamish, huh, Crimson?
แซมบอกเอ้ยนี่เธอไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยคริมสัน
Nah, healthy blood never hurt anyone. I've been hanging around vampires for twenty years, and they aren't so scary.
คริมสันก็บอกเปล่าไม่ได้ล้อเล่น ก็เลือดที่สุขภาพดีน่ะไม่เคยทำร้ายใครหรอกนะ ฉันอยู่ใกล้ๆกับพวกแวมไพร์มาประมาณยี่สิบปีแล้วนะ แล้วพวกเขาก็ไม่ได้น่ากลัวนักหรอก
Not even
What, that old pointy-eared teddy bear? He's a total sweetheart, unless someone gets aggressive or touchy with the customers.
อ่า ตะกี้แซมก็ถามว่าเฮ้ยเบิร์ดก็ไม่น่ากลัวเหรอคริมสันก็บอกว่าเฮ้ยเบิร์ดอะเป็นเหมือน teddy bear หูแหลมเลยนะเขาน่ารักแล้วก็อ่อนโยนมากเลยยกเว้นแต่ว่าจะมีใครสักคนที่ทำตัวเกเรหรือว่ามือปลาหมึกใส่ลูกค้าคนอื่นๆน่ะ
What does he do then?
แล้วเขาจะทำยังไงอะถ้าเกิดมีเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาแซมถาม
They get a stern warning.
คริมสันก็บอกว่าพวกเขาก็จะได้รับการเตือนอย่างเข้มงวดไงล่ะ
And if they don't listen?
แล้วถ้าเกิดพวกเขาไม่ฟังคำเตือนเหล่านั้นล่ะ
Why, then he eats them.
ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็จะโดนเบิร์ดจับกิน
<laughs> Maybe he is a teddy bear. I met Teddy Roosevelt back in the night, and I'm pretty sure he would have done the same thing.
แล้วแซมก็บอกว่าอืมบางทีเขาก็อาจจะเป็น teddy bear จริงๆด้วยแหละ ฉันเคยเจอกับเท็ดดี้รูสเวลต์เท็ดดี้รูสเวลต์ก็น่าจะเป็นประธานาธิบดีคนก่อนๆ สมัยก่อนของอเมริกาปะจำได้ว่าเคยเจอในหนังเรื่อง Night at the Museum ฉันก็แน่ใจได้เลยว่าเท็ดดี้รูสเวลต์ก็จะทำอย่างแบบนั้นเหมือนกัน
Speaking of which, I gotta thirst something fierce. I think I'll head back to my coffin for a little rest. But you have a good night, Crimson.
โอ้จะว่าไปแล้วฉันก็รู้สึกกระหายมากเลย เดี๋ยวฉันว่าฉันจะกลับไปที่โรงของฉันแล้วแหละ จะได้ไปพักผ่อนซะหน่อย แต่ว่าขอให้เธอมีค่ำคืนที่ดีนะคริมสัน
You too, Sam. Don't let the Draculas bite.
คริมสันก็บอกว่าเธอก็เช่นกันนะแซม อย่าโดนแดร็กคูล่ากัดล่ะ
Time to crack open a warm one.
อ่ะแล้วแซมก็กลับมาที่โรงได้เวลาเปิดขวดอุ่นๆนี่แล้วมันน่าจะเป็นขวดเลือดนะ
Mmm, that's the good stuff. Now, maybe I can find a quote from one of my favorite books that'll help give me a little inspiration.
อืมนี่มันของดีเลยเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันน่าจะสามารถหาคำพูดดีๆจากหนังสือโปรดของฉัน จะได้มีแรงบันดาลใจสักหน่อย
Or I could watch the Three Stooges hit each other a whole bunch.
หรือไม่ก็ดูหนังเรื่อง Three Stooges จะได้เห็นพวกเขาตีกันไปมา
Or I could just go to sleep. What's it gonna be, Sammy boy?
หรือไม่งั้นฉันก็จะนอนสักหน่อย ทำอะไรดีนะแซมมี่บอย อืม อ่านหนังสือแล้วกัน เราจะได้เป็นแวมไพร์ผู้มีความรู้
My profession is to be always on the alert, to find God in nature, to know his lurking places.
หนังสือเรื่องวอลเดนอาชีพของฉันอะควรจะตื่นตัวอยู่เสมอ เพื่อที่จะได้พบกับพระเจ้าที่แฝงอยู่ในธรรมชาติ เพื่อที่จะได้รับรู้ถึงสถานที่ซึ่งเขาซ่อนตัวอยู่
I always liked that quote. I ain't a God-fearing kind, but it's true. There's a natural beauty behind the man-made world if you know where to look.
แอนบอกว่านี่เป็นคำพูดที่ฉันชอบมาโดยตลอดเลย ฉันไม่ใช่คนที่กลัวกับพระเจ้าหรอกนะ แต่ว่าฉันเชื่อว่าประโยคเนี้ยมันเป็นจริง มันมีความงดงามอันเป็นธรรมชาติแทรกอยู่เสมอในโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นมานี้ ถ้าเกิดว่านายรู้ว่าควรจะมองไปทางไหน
Isabella d'Este's all culture and breeding, but underneath, she's got her vulnerable and beautiful humanity too. I just gotta remember that.
อิซาเบลล่าน่ะมีความรอบรู้แล้วก็เต็มไปด้วยวัฒนธรรมต่างๆมากมาย แต่ภายใต้สิ่งเหล่านั้นเธอก็มีความอ่อนไหวและความงดงามของมนุษย์เช่นกัน ฉันจะต้องจำเรื่องนี้ให้ขึ้นใจ
Oh, all right, that's enough for one night. Time for some rest. I hope my next client will be a little easier.
<laughs> แซมก็หาวอ่ะเตรียมเข้านอนแล้ว เดี๋ยวนอนซะหน่อยดีกว่า ฉันหวังว่าผู้รับบริการคนถัดไปของฉันอะจะง่ายกว่านี้หน่อยนะ น่าจะต้องไปขอแอนโดมาโคแทนละมั้ง
Samuel, good evening. I am glad to see you looking so fresh and well slept.
โอเคค่ะ เดี๋ยว Vampire Therapist Part ห้าของเราจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งถัดไปที่แซมได้เจอกับผู้รับบริการคนใหม่จะเป็นอย่างไรนั้นก็รอติดตามกันใน Vampire Therapist Part หก จ้า ยังไงวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ยังไงสามารถให้กำลังใจกับช่อง Evilasa Channel ของเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ